พ่อเขา ลูกเขา ได้มารวมกันเพื่อที่จะ ปกป้อง ผืนดินผืนหนึ่งเนี่ยให้กับลูกหลานในอนาคตนะครับ เวลาเราตายไป เราก็จะรู้สึก ปิติ นะครับ ผมพูดเลยแล้วกันนะครับ สิ่งที่ผมจะพูดนี่ผมจะพูดกับท่านด้วย ท่านนี้หมายความว่าท่านผู้มีอำนาจในการตัดสินใจเรื่องนี้ด้วย นะครับ ผมก็คงพูดเหมือนที่หลายๆท่านที่พูดมาแล้วเพราะว่าก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันนะครับ คำถามมีอยู่ว่าดีที่สุดสำหรับมักกะสันคืออะไร ก่อนอื่นสิ่งแรกที่เราต้องถามก็คือมักกะสันคืออะไร <coughs> มักกะสันก็คือพื้นที่คือเขต ที่ประชาชนคนไทย เป็นเจ้าของ คือมนุษย์และประชาชนคนไทยคืออะไร คือมนุษย์ ประชาชนคนไทยก็คือมนุษย์ ดังนั้นจึงขอเปลี่ยนคำถามใหม่ว่าพื้นที่ที่ดีที่สุดสำหรับมนุษย์คืออะไร ท่านผู้มีอำนาจทั้งหลาย โปรดอย่าเข้าใจ ผมและพวกเราผิด อย่ามองผมว่า เป็นพวกเด็กโลกสวยโรแมนติก เพราะสิ่งที่ ผมกำลังพูดอยู่คือแก่นสารและสาระสำคัญของความเป็นมนุษย์ ผมเข้าใจดีว่าพวกท่านมีหน้าที่ที่ต้องดูแลผลประโยชน์ แต่ในวันนี้วินาทีนี้ก่อนที่ท่านผู้มีอำนาจจะตัดสินใจทำอะไรลงไป ผมขอให้วินาทีนี้เป็นช่วงเวลาที่ท่านกลับมาถามตัวท่านเอง ผมอยากถามท่านว่า เงินคือผลประโยชน์สูงสุดในความคิดของท่านใช่หรือไม่ และเงิน คือสิ่งที่มีค่ามากที่สุดของความเป็นมนุษย์ใช่หรือไม่ สำหรับผมแล้วผลประโยชน์และเงิน มันเป็นคนละเรื่องกับความสุขและเทียบไม่ได้เลยกับสิ่งที่เรียกว่าคุณค่า โลกไม่เคยจดจำนายโนเบลในฐานะที่เป็นมนุษย์ที่รวยที่สุด แต่โลกจดจำเขาในฐานะที่เป็นคนที่นำเงินทั้งหมดมาทำประโยชน์และสนับสนุนคนดีในการทำสิ่งที่มีคุณค่า โลกนี้ไม่เคยจดจำคนรวยคนที่คิดถึงตัวเองคิดถึงประโยชน์ของตัวเอง คุณค่าของมักกะสันจะเกิดขึ้นสูงสุดได้ก็ต่อเมื่อพื้นที่แห่งนี้ได้ทำให้มนุษย์อย่างเรามีความรู้มีความคิดมีปัญญาอันนำไปสู่ที่ทำให้การที่ทำให้เรากลายเป็นมนุษย์ที่มีคุณค่า อย่างที่เรารู้พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสรู้ในพระราชวัง ห้องประชุมหรือศูนย์การค้า พระพุทธเจ้าตรัสรู้ความเป็นจริงท่ามกลางธรรมชาติท่ามกลางต้นไม้ท่ามกลางอากาศที่บริสุทธิ์ เราเป็นมนุษย์ที่พัฒนามาหลายร้อยปี ความคิดมนุษย์ของมนุษย์ล้วนพัฒนาให้คิดให้เราคิดว่าเราอยู่เหนือธรรมชาติ แต่สุดท้ายทุกครั้งไปเราก็ย่อมพ่ายแพ้ต่อธรรมชาติ เราห่างความจริง จนทำให้เราป่วยไข้และอายุสั้นลงทุกที ณ วันนี้ มีคนบางคนคิดว่าอากาศมาจากแอร์ การอยู่กับธรรมชาติทำให้เราตระหนักรู้ถึงที่ไปที่มา การที่เราเห็นต้นไม้ เราเห็นความเสื่อม เราเห็นการดับการเกิด ทำให้เราตระหนักรู้ถึงกำเนิด ถึงที่มาที่ไปของเราในความเป็นมนุษย์ สวนไม่ใช่การมองเห็นต้นไม้แล้วสบายตา แต่การมันทำให้เราได้มองเห็นปัญญา มองเห็นการเปลี่ยนแปลงของสภาพ เห็นการผลิดอกออกผล เห็นความเสื่อม เมื่อหันกลับมามองตัวเราแล้ว เราย่อมรู้ว่าแท้จริงแล้วเราก็ย่อมตายตายไปเช่นกัน การที่มนุษย์มองเห็นความเสื่อม จึงทำให้มนุษย์นั้นมีปัญญาเกิดขึ้น และไม่สะสม และรู้ว่าตัวเองก็ต้องตายไปในที่สุด แปลกที่วันนี้ธรรมชาติกลายเป็นสิ่งสุดท้ายที่เราคิดถึง ทั้งๆที่มันทำให้เรามีลมหายใจมีชีวิต ผมอยากให้ท่านผู้มีอำนาจทั้งหลายใจเย็นๆ ใจเย็นๆครับ ตั้งสติดีๆ ขอให้ท่านอยู่กับตัวเองสักหนึ่งนาที พิจารณาดูว่า อยู่นิ่งๆ นิ่งๆ นิ่งจนท่านรู้ว่า ท่านกำลังหายใจอยู่ จากนั้นขอให้ท่านคิดไปอีกนิดหนึ่ง ว่าอากาศและออกซิเจนที่ท่านกำลังหายใจอยู่เนี่ย มันมาจากไหน มันมาจากไหน แม้กระทั่งตอนที่ท่านผมและเราทั้งหมดในที่นี้กำลังจะตาย สิ่งที่เราต้องการมันไม่ใช่เงิน มันไม่ใช่ศูนย์การค้า มันใช่ มันไม่ใช่คอมเพล็กซ์ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย แต่สิ่งที่เราต้องการในเวลานั้นคือลมหายใจเฮือกสุดท้าย ลมหายใจนั้นมันก็มาจากธรรมชาติ มาจากต้นไม้ วันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่าน ช่วงเวลาแห่งการตัดสินใจระหว่างทำคอมเพล็กซ์ที่ใหญ่ที่สุดกับทำป่ากลางเมืองที่ใหญ่ที่สุดแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนในประเทศนี้ ถ้าท่านเลือกอย่างแรก สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือแหล่งออกซิเจนของคนกรุงเทพและของคนไทยจะน้อยลงทันทีอย่างมหาศาล สิ่งที่เกิดตามขึ้นมาก็คือท่านจะต้องทำคอมเพล็กซ์ใช่ไหมครับ ท่านจะต้องระเบิดภูเขา ท่านจะต้องทำลายป่าไม้ ท่านจะต้องถลุงเหล็ก ท่านจะต้องถอนรากถอนโคนต้นไม้อีกหลายต้น เพราะปูนมันอยู่ในภูเขา ท่านจะต้องถล่มแล้วถล่มอีก ปูนเป็นหมื่นตันแสนตัน ท่านจะต้องถล่มภูเขาออกมา แล้วมาสร้างคอมเพล็กซ์ ผมพูด hardcore ไปหน่อยนะฮะขอโทษ ท่านรู้ไหมครับว่าเมื่อท่านทำแบบนั้นสัตว์ป่าและต้นไม้จะล้มตายกันอย่างมหาศาล เพื่อนำปูนและเหล็กมาสร้างคอมเพล็กซ์ที่นี่ ฝุ่นผงที่เกิดจากการก่อสร้างจะแทรกซึมไปทุกลมหายใจของผู้คนในหลายพื้นที่ และจะอาจจะทำให้ป่วยและตายในที่สุด วิญญาณของสัตว์ที่ตายไป เทพารักษ์ที่สิงสถิตอยู่ในต้นไม้จะโกรธแค้น วิญญาณของบรรพบุรุษผู้เป็นเจ้าของพื้นดินมักกะสันนี้ จะไม่พอใจ แผ่นดินไทยคือแผ่นดินที่ศักดิ์สิทธิ์ ผมเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ถ้าท่านเลือกที่จะสร้างป่ากลางเมือง แต่ท่านเลือก แต่ถ้าท่านเลือก ที่จะสร้างป่ากลางเมือง สร้างแหล่งเรียนรู้เพื่อพัฒนาปัญญาให้เกิดกับผู้คน ป่าไม้จะไม่ถูกทำลาย ภูเขาจะไม่ถูกระเบิด สรรพสิ่งทั้งหลายจะอยู่ได้อย่างมีความสุข ผีสางนางไม้เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในแผ่นดิน ไทยนี้จะสรรเสริญและชื่นชม และจะปกป้องดูแลชีวิตท่าน ในอนาคตโลกนี้จะจดจำตัวท่านในฐานะมนุษย์คนหนึ่งที่มีคุณค่าที่ท่านตัดสินใจถูก โลกจะจดจำในฐานะที่ท่านเป็นมนุษย์ที่คิดถึงคนอื่น คิดถึงอนาคตของลูกหลาน เป็นมนุษย์ที่มีความกล้าหาญในการตัดสินใจ เป็นมนุษย์ที่มีศักดิ์ศรี ไม่ยอมอ่อนข้อต่ออำนาจทุน อันสกปรกโสมมทั้งหลาย เป็นมนุษย์ที่ยืนหยัดต่อสู้เพื่อสิ่งที่ดีที่สุด ของลูกของหลาน เป็นมนุษย์ที่สร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ ผมเชื่อว่าผลบุญอันเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่นี้จะเกิดขึ้นกับท่านหลายภพหลายชาติ หลังจากที่ท่านตายไปแล้ว อย่างที่ผมบอกครับ นี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุด ในชีวิตของท่านผู้มีอำนาจ ช่วงเวลาแห่งการตัดสินใจ ขอบคุณครับ